สวัสดีค่ะ สำหรับการใช้งาน Smartbiz นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ การบันทึกรายการค้าต่างๆ และออกรายงานหรือ Entry Transaction and Reporting นะคะ เรามาดู Case Study ตัวอย่างการบันทึกรายการค้าในระบบขายกันนะคะ รายการค้าวันที่ สอง มกราคม ขายเชื่อนาฬิกา Fossil เรือนละ แปดพันห้าร้อย บาท จำนวน สาม เรือน ให้กับบริษัท ลัคกี้ พลัส จำกัด โดยออกใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สอง เราจะเข้าไปทำงานที่โปรแกรมกันนะคะ เราจะเข้าที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ คลิกที่ปุ่ม Workflow ที่อยู่ด้านบนนะคะ แล้วเราก็จะเลือกเอกสารที่เราจะบันทึกค่ะ จาก Case Study นี้นะคะ เป็นการ Key Invoice ขาย โดยที่ไม่เคยทำ Quotation และ Sale Order มาก่อนนะคะ เพราะเราเพิ่งมาใช้งานโปรแกรมเป็นวันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี ห้าเก้า ค่ะ และในรายการค้างเริ่มแรกสุดก็คือ รายการของวันที่ สอง มกราคมนะคะ และรายการก็ไม่ได้แจ้งว่ามี Sale Order ที่ค้างมาจากระบบก่อน ไม่มี Quotation ที่ค้างมาจากระบบก่อน Flow ก็จะมี สาม แบบนะคะ เพราะฉะนั้น Flow ของรายการค้าวันนี้ก็จะตรงกับ Flow แบบที่ หนึ่ง ค่ะ ก็คือการบันทึกจะเริ่มที่ Invoice ขายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าที่เอกสารที่เป็นรูป Invoice สินค้าค่ะ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จะมี สอง เมนูให้เราเลือกนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง การขายสด เอกสารที่ได้เมื่อเราคีย์ขายสดก็คือ ใบกำกับภาษี ทับใบส่งของ ทับใบเสร็จรับเงินค่ะ เมื่อใดที่เราเห็นว่ามีใบเสร็จรับเงินนะคะ ก็แสดงว่าเราได้รับชำระหนี้เลยนะคะ และเมนูที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็คือขายเชื่อ เอกสารที่ได้ก็จะชื่อว่าใบกำกับภาษี ทับใบส่งของ ทับใบแจ้งหนี้ค่ะ เราจะเลือกเข้าทำงานที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ เป็นการขายเชื่อสินค้าค่ะ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าจอนี้แล้ว จะมีชื่อสาขา ในที่นี้นะคะ เราทำงานที่สำนักงานใหญ่ค่ะ และเล่มของการขายเชื่อสินค้านะคะ เราก็จะใช้เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ให้เราคลิกที่ปุ่มโอเคได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จะต้องมีเอกสารอยู่หนึ่งรายการนะคะ เอกสารนี้ก็คือ เอกสารที่เราคีย์เมื่อตอนบันทึกยอดยกมาต้นงวดนะคะ ในที่นี้นะคะ เราจะเพิ่มรายการใหม่นะคะ ให้เรากดปุ่ม เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการใหม่ค่ะ เอกสารที่ทางบริษัทเป็นผู้จัดทำ เราจะไม่ใส่เลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ แต่จะให้โปรแกรม Running ให้อัตโนมัติค่ะ แต่ถ้าเป็นเอกสารที่เราได้รับจากบริษัทหรือหน่วยงานอื่น เราจะเอาเลขที่อ้างอิงของเอกสารนั้นมาใส่ที่ช่องเลขที่อ้างอิงในโปรแกรม แต่ช่องเลขที่จะปล่อยไว้ให้โปรแกรม Running ให้นะคะ ในที่นี้นะคะ เป็น Invoice ขาย ซึ่งบริษัทเป็นผู้จัดทำเอกสารเอง เราจะให้โปรแกรม Running ให้อัตโนมัติทั้งเลขที่และเลขที่อ้างอิงค่ะ เราจะมาใส่วันที่เอกสารกันนะคะ ในที่นี้นะคะเป็นวันที่ ศูนย์สองศูนย์หนึ่งห้าเก้า ค่ะ เรามาที่ช่องลูกค้านะคะ ที่ช่องแรกนะคะก็คือรหัสลูกค้า ส่วนช่องหลังนะคะก็คือชื่อย่อลูกค้าค่ะ ถ้าเราจำได้ให้เราคลิกลงไปเลยนะคะ แต่ในที่นี้นะคะ เราจะขอใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ โปรแกรมนะคะก็จะแสดงรายละเอียดของลูกค้ามาให้เราเลือกนะคะ เราจะเลือกบริษัท Lucky Plus นะคะ เมื่อเราเลือกแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะแสดงยอดหนี้ของลูกค้า Lucky Plus มาให้นะคะ ซึ่งยังไม่มียอดหนี้ค่ะ ให้เราคลิกปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่าใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษีหรือไม่ ก็หมายถึงว่าที่ฐานข้อมูลลูกค้าเราเคยระบุไว้แล้วว่า ลูกค้ารายนี้มีรหัสสาขาเป็นอะไร โปรแกรมก็จะดึงรหัสสาขาตรงนั้นมาบันทึกให้ใน Invoice ขายใบนี้ เพื่อนำไปแสดงในรายงานภาษีค่ะ ให้เรากดปุ่ม Yes นะคะสำหรับบรรทัดถัดมานะคะ มีการค้นเอกสาร Sales Order หรือไม่ ตามที่บอกนะคะว่ารายการนี้เราทำ Invoice ขายโดยไม่เคยทำ Sales Order มาก่อน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องค้นนะคะ ให้เราลงมาที่ชนิด แวต ค่ะ โปรแกรมจะแสดงชนิด แวต ให้เป็นหมายเลขหนึ่งนะคะ อัตรา แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงกับที่เรากำหนดไว้ที่ฐานข้อมูลบริษัท ในที่นี้นะคะเป็น แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเปลี่ยนค่านะคะ เราลงมาที่ช่องหน่วยเงินค่ะ ให้เราลบหน่วยช่องหน่วยเงินออกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราลงมาที่แถบรายการสินค้าที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ที่คอลัมน์ P กับ F นี้นะคะ ก็คือ P คือสินค้าย่อยที่เราจะบันทึกรายการขาย และโชว์ในรายการ Stock Movement แต่ถ้าเป็น F นะคะ ก็จะหมายถึงชุดสินค้า ซึ่งจะทำการดึงชุดสินค้ามาเพียงครั้งเดียว และภายในชุดนะคะ ก็จะประกอบด้วยสินค้าย่อยๆ ทำให้ผู้ใช้งานไม่ต้องบันทึกรายการสินค้าซ้ำๆนะคะ แต่ในที่นี้นะคะ เราขายสินค้าเป็นรายการย่อยนะคะ เราก็จะใช้ตัว P ค่ะ เรามาที่คอลัมน์ T นะคะ ถ้าเราจำได้ว่าหมายเลขหนึ่งคือสินค้าสำเร็จรูปนะคะ ให้เราใส่หมายเลขหนึ่งได้เลยค่ะ ถัดมานะคะก็คือรหัสของสินค้า ในโจทย์ไม่ได้บอกรหัสมานะคะ บอกแต่ว่าสินค้าเราชื่อว่านาฬิกา Fossil ค่ะ เราใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ โปรแกรมก็จะแสดงรายการสินค้ามาให้เราเลือกนะคะ เราจะเลือกนาฬิกา Fossil นะคะ เมื่อเราเลือกแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม Enter ค่ะ เราไปที่คอลัมน์จำนวนกันนะคะ จำนวนที่จะทำการขายก็คือ สาม เรือนนะคะ เสร็จแล้วกดปุ่ม Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะแสดงหน้าจอให้มีการระบุหน่วยนะคะ เนื่องจากโปรแกรมสามารถที่จะขายได้หลายหน่วย แต่ในที่นี้นะคะ เราขายในหน่วยที่เล็กที่สุดนะคะ ก็คือเรือน เพราะฉะนั้น หนึ่ง เรือนเท่ากับ หนึ่ง เรือน เหมือนเดิมนะคะ ถูกต้องแล้ว ให้เรากดปุ่มโอเคค่ะ แล้วเราก็จะเห็นว่ามีราคาขายอยู่แล้วนะคะ โปรแกรมจะดึงมาจากราคาขายมาตรฐาน ที่เราเคยบันทึกไว้ที่ฐานข้อมูลสินค้า ของสินค้านาฬิกา Fossil ค่ะ แต่ในการขายจริงนะคะ ราคาขายอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ เป็นไปได้ทั้งราคาเพิ่มขึ้น หรือราคาลดลงนะคะ ในที่นี้นะคะ ราคาที่เราจะขายเป็นราคา แปดพันห้าร้อย บาทค่ะ ซึ่งตรงกับราคาขายมาตรฐานพอดี ดังนั้นเราก็ไม่ต้องแก้ไขตัวเลขนะคะ สำหรับการบันทึกรายการ Invoice ขายเชื่อสินค้ารายการวันที่ สอง มกราคมก็มีรายละเอียดตามนี้นะคะ เราลองมาสังเกตดูที่ด้านล่างนี้นะคะ จำนวนสินค้านี้นะคะ ก็จะหมายถึงจำนวนสินค้าทั้งหมดใน Invoice ใบนี้ค่ะ ซึ่งเราขายสินค้าเพียงรายการเดียว ก็คือนาฬิกา Fossil เป็นจำนวนทั้งหมด สาม เรือนนะคะ มูลค่าสินค้าทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ตรงนี้นะคะเป็นมูลค่าก่อนคิด แวต ค่ะ ส่วนมูลค่า แวต นะคะ จะอยู่ที่บรรทัดนี้ค่ะ เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาท และโปรแกรมก็จะรวมยอดให้ที่ยอดสุทธิทั้งสิ้น สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องทำการบันทึกรายการหรือเซฟนะคะ ให้เรากดปุ่ม เอฟ สิบ นะคะ เพื่อบันทึก เมื่อเรากดปุ่ม เอฟ สิบ Save นะคะ โปรแกรมก็จะทำการเชื่อมโยงนะคะ ไปยังระบบที่เกี่ยวข้อง โปรแกรมก็จะแจ้งว่าจะทำการลงบัญชีที่ voucher เลขที่ เอส ดี ห้าเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง วันที่เป็นวันที่เดียวกับ invoice ใบนี้นะคะ ส่วนตรงแถบสีเทานี้นะคะ ก็คือรายละเอียดที่หัวของ voucher ใบนี้ค่ะ โดยโปรแกรมจะนำเลขที่อ้างอิงของ invoice และชื่อลูกหนี้ไปแสดงที่หัว voucher นะคะ เพื่อให้เราสามารถจับคู่เอกสารของ voucher กับ invoice ขายได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับการบันทึกบัญชีนั้น โปรแกรมได้แสดงให้เห็นว่าจะบันทึกบัญชีตามนี้นะคะ เดบิตบัญชีลูกหนี้การค้า รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม ยอดเงิน สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบห้า บาท เครดิตบัญชีขายเชื่อ รหัสบัญชี สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ยอดเงิน สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท เครดิตบัญชีภาษีขาย รหัสบัญชี สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ยอดเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ เมื่อเราดูรายละเอียดเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม เอฟ สิบ ที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่าต้องการพิมพ์รายการ Invoice ใบนี้หรือไม่ ซึ่งในการทำงานจริงนะคะ เราจะพิมพ์รายการ Invoice นะคะ เพราะเราต้องนำเอกสารนี้ไปพร้อมกับสินค้าค่ะ เราจะลองพิมพ์กันดูนะคะ ให้เรากดปุ่ม Yes ค่ะ โปรแกรมจะให้เลือกแบบฟอร์มที่ใช้ในการพิมพ์นะคะ ในที่นี้นะคะจะมีแบบฟอร์มอยู่สองแบบนะคะ ก็คือ Invoice ขายเชื่อที่เป็นเอกสารต้นฉบับนะคะ และที่เป็นสำเนา ตอนนี้นะคะเป็นการพิมพ์ครั้งแรกนะคะ เราก็จะพิมพ์ที่ต้นฉบับก่อนนะคะ ให้เรากดปุ่มโอเคค่ะ ในที่นี้นะคะ เราจะพิมพ์ออกทางจอภาพนะคะ ให้เรากดปุ่ม Print ค่ะ เราจะเห็นว่าเราจะได้เอกสารรูปร่างหน้าตาเป็นตามที่เห็นนี้เลยนะคะ ก็คือ Invoice ขายเชื่อสินค้า เมื่อเราดูรายการตาม Invoice ขายนะคะ ตรวจสอบแล้วว่า รายละเอียดถูกต้อง พร้อมที่ส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม Escape ที่คีย์บอร์ดค่ะ เพื่อออกจากหน้าจอการพิมพ์ โปรแกรมก็จะกลับมาที่หน้าจอให้บันทึกรายการสินค้านะคะ แต่เราไม่บันทึกรายการ Invoice ขายเชื่อแล้ว เราจะกดปุ่ม Escape ออกค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่าต้องการยกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่นะคะ ให้เรากดปุ่ม Yes นะคะ เราก็จะกลับมาที่รายการ Invoice ขายเชื่อค่ะ จะเห็นว่ามี Invoice Lucky Plus เลขที่ ศูนย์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 สอง เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 สอง ซึ่งตรงกับ Case Study นะคะ แสดงว่าถ้าเราบันทึกถูกต้อง Invoice ใบนี้ก็จะมีเลขที่อ้างอิงตรงกับที่ Case Study แจ้งไว้นะคะ ให้เราสังเกตที่คอลัมน์ P นะคะ เราจะเห็นว่าเป็นตัว I นะคะ ซึ่งก็หมายถึงว่ารายการ Invoice ใบนี้ ได้ทำการบันทึกรายการรายวันให้แล้วค่ะ ถ้าบันทึกรายการรายวันแล้วก็จะเป็นตัว I นะคะสำหรับการบันทึกรายการ Invoice ขายเชื่อวันที่ สอง มกราคมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกดปุ่ม Escape เพื่อออกจากเมนูนี้ค่ะ แล้วก็ปุ่ม Cancel อีกทีนะคะ เพื่อออกจากการเลือกเล่มเอกสารขายเชื่อค่ะ เราจะกลับมาที่เมนูหลักนะคะ เป็นอันเสร็จการบันทึกรายการหัวข้อนี้ค่ะ